สวัสดีครับ แล้วเรากลับมาพบกับปีเตอร์ตะลุยโจทย์ sql ในวันที่ หก มาเริ่มกันเลยดีกว่า โจทย์ในวันนี้คือ Query the name of all the Japanese city นะครับ โจทย์คล้ายๆกับในวันที่ ห้า มันเริ่มกันเลยครับ ต้องขึ้นต้นด้วย select เราจะ query แค่ name ที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่น from จาก table city WHERE ด้วย WHERE ด้วย country code เจ พี เอ็น และนี่แหละครับคือการใช้ WHERE clause ในการ query ชื่อประเทศญี่ปุ่น จังหวัดในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ถ้าสังเกตคือ หลัง WHERE จะตามด้วย field ที่เราจะ filter ขึ้นมานะครับ จังหวัดพวกนี้ก็คือจังหวัดที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่น ถ้าขึ้นมาผิดแปลกนี่คือไม่ใช่แล้ว <laughs> ครับ แล้วพบกันใหม่ในข้อต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
หากชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ